สิมาก่อนกับมาโหลด โอ้ย มันประกาศผิดว่าเป็นแมวล่า บัดได้แท้พ่อแมวล่าตัวนี้ เจ้าที่ร้องเพลงหนึงติ
เก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ
อ่า
เอ่ออีกสามตอนนี้นะครับ อีกสามสิบนาทีผมจะจำหน่ายบัตรนะครับตอนนี้รถใครที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในงานนะครับรบกวนเอารถออกไปจอดสนามด้านนอกให้ด้วยครับตอนนี้ผมจะปิดสังกะสีแล้วครับอีกสามสิบนาทีผมจะจำหน่ายตั๋วนะครับ นะครับอีกสามสิบนาทีครับอีกสามสิบนาทีตอนนี้รถรถที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับนำออกด้านนอกให้หน่อยครับตอนนี้ถ้าปิดแล้วไม่ไม่ได้เปิดอีกนะครับขอบคุณครับ
ครับผมนะครับผู้ใดบ่ท่านนี่ครับผมบอดก่อนบ่ครับ โอ้ยขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหน่อยครับ
เชิญเชิญเชิญ ขออนุญาต
เพลงไม่อุ๋งอิงเร็วๆนี้ครับผู้บ่าวคนแรกนะครับอันนี้หยิบหยิบเพลงผู้ชายคนแรกครับ
อายคือผู้ชายคนแรกที่ให้กำลังใจอยู่ หากว่ามีอายบ่ฮู้สิเป็นจังใด อายคือผู้ชายคนแรกที่ทำให้เหงาในหัวใจ บ่อยากห่างไกลหัวใจยังคงคำนึง
ขอบคุณบ้านฮักโจโยมนิ่งครับนี่
ยามน้องหลับตาลงภาพยังคงติดตาบ่ลืม บางครั้งก็เหงาเศร้าซึมบ่คิดถึงอาย ยามความเหงามาดัง นั่งกอดเขาห้องไห้ ไกลห่างกันเพียงใดน้องยังบ่ลืม ห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องมา นับแต่วันที่จากอายมาฟ้าส่งไปไปเคียงข้างรักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก ขอบคุณทุกกำลังใจได้กันละกันค่ะ ขอเสียงคนมากมวนดังๆเลยจ้า
ฝากมาจับมือเด้อพี่น้องเดี๋ยวขึ้นเวทีมันสิบ่ได้จับมือมันสิบ่ได้เห็นใกล้ๆแบบนี้ ขอบคุณกำนันแจ๋ด้วยนะครับกำนันแจ๋อยู่ที่ไหนกำนันแจ๋ ลูกพี่ผมก็
ห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอาย เหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนา ขอบคุณค่ะ นับแต่วันที่จากมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้างรักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรกอีกรอบต้องห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอาย เหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนาง นับแต่วันที่จากมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้างรักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก รักบ่มีวันจาง ผู้ชายคนแรกขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณแฟนๆทางที่กำลังรับชมไลฟ์สดด้วยครับร่วมและเป็นหมื่นกว่าคน คนไหนบ่ทันได้เข้ากลุ่มนะครับรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับซื้อบัตรจับตัวกันได้เลยครับ อ่อนซ่อนอีสานสองรถบัสจากกทมอยู่ไสครับ ขอบคุณมากนะครับมาสองรถบัสแล้วก็นะครับจับกันนันกงอีกหนึ่งรถบัสทัวร์จากบุรีรัมย์กำลังเดินทางมาจะถึงนะครับ ขอบคุณหลายๆครับนี่โอ้ยบันหักโจยุบนินสีปีลำซ้อปีลำมีบันหักน้ำโมยเลยวะ
ป้าดพ่อโจพี่ปานหักบ่
มีแล้วเนาะ
ป้าดโจ
นึกว่ามีมีแต่บ้านสั่งไหม เห็นว่านายเขียวมาได้ด้าลูกน้องมาได้ก็ไม่ได้สั่งกันว่าแม่นเด้ ก็บอกกันย้อนหักเนาะแม่น เออลังเทียบว่าหายไรก็บื้อใจเย็นหลายก็พูดนั่นพูดนี่พูด ไปในทางบ่ดี บอกคือเขียนกับมันใช่เด่นมันต้องมองในมุมบวกสิ มันยังแมนอ้าวอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนาะนะครับเมื่อนี้ดีใจครับรถแห่หน่วยหนึ่งหน่วยสองพี่น้องมีกันมีงานว่าจ้างได้เลยนะครับเจ้าภาพหลายๆเจ้าอยู่ในนี่ก็มีได้เพิ่นจ้างไปแล้วก็มี
ค่ะ จ้ะ
เนาะขอบคุณหลายๆครับศิลปินสาวน้อยเพชรแพงแล้วก็อีกเวทีหนึ่งครับนั่นรถแห่กันที่ออก
เสด็จแบน
อันนี้เป็นเวทีของสาวน้อยเสด็จแบนนะครับอีกหนึ่งเวทีเวทีหลักอีกก็มีอีกครับมือแรงนะครับพี่น้องอยากว่าการว่างานอยากจ้างการจ้างงานสาวน้อยวงไงติดแล้วรถแห่ติดแล้วมีอีกครับสาวน้อยเสด็จแบนครับว่าจ้างได้เลยนำโดยชมพู่เพชรบ้านแพงกำลังดังในติ๊กต็อกครับผลงานเพลงผัวป่ากำลังโลดได้ยินป่ะครับเพลงนี้ แม่นแล้วมุเจ้าสิป่าผัวเนาะ
เอา
แม่นป่าผัวหรือผัวป่า ผัวปลากะงามโลดบ่ได้เป็นโสดกะงามเลยเพิ่นว่าบ่ได้เงินเด้อซ้ำผัว
คนมันซัวๆถิ่มเฮาไป
หาไม่มันบ่ยากเอาซ้ำสากก็ได้ตัวพะนะ เอ้ยเพลงกำลังดังใน ติ๊กต็อก นะครับน้องชมพู่เสดิร์ดแบนนะครับขอบคุณพุ่นโอ้ยนั่นนะเอามามาเข้ามาอยู่ใกล้ๆปั๊มขึ้นเวทีไงเราสิบ่ได้เห็นนะครับ ครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับ นั่น พี่น้องทางกทมมาหลายจังหวัดมาจากประจวบสระบุรีราชบุรี กับอุปาเจลิลี
โอ้ยแม่
นี่
แม่ลิลลี่กับแม่ซาซาก็มาด้วย
นี่ละเหตุผลเมื่อนี้ท้องฟ้าสว่างเลยครับแม่แรงมากครับนี่
เดี๋ยวสูตรเพิ่นแม่
ฮะ
สูตรเพิ่นแม่บ่
ว้ายสุดเพิดนี่แหละพอบุญบานมาไว้เหนียครับ
โอ้
มาหานสาวน้อยบ่มีฝนแท้แน่นอนไปขอปูปูวัดโนนอมแก้วไว้แล้วสองมือปิดวงมาหันขอเพิ่นมือเดียวฮอตหกทุ่มแม่ฝนมาเลยมาหัน ไปไหวเมื่อวานเลยไปขอเพิ่นขอจักสองมือเด้อหลวงพ่อพ่อหลวงพ่อใหญ่สะดอกขอยี่สิบสามกับยี่สิบสี่บ่ให้มีฝนเด้อสะดอก เป็นอย่างเวทีคือมาซาวันที่พี่น้องมันถือฝนเมื่อก่อนนี่ เออกับฝนตกตีห้าจนฮอดเจ็ดโมงเช้า ว่ามันน้ำสิท่วมโดมโอ้ปาดโอ้ยโอ้โอ้
ปลาน้ำมันใบม่วงแต่เสาแต่แต่แต่คำแท้
ย จ้า ครับอันเอียงก่อนครับ สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดมีนาพอกันสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่เนาะอยู่บ้านไหนครับโอรสแห่หน่วยหนึ่ง บ้านเราโพน้องโกเขานี่บอกเราโพน้องโกนั่นเห็นบ่ นั่นโอ้ยเพื่อนละคนเสือโอ้ยเอาไปให้ยังนุ่มโจนุ่มโจรวยแล้วพันทีอย่าให้คิดจังสัน ลงทุนบ่แม่นหน่อยล้านเดี๋ยวนี้สันเดี๋ยวนี้ซ้อนุชเล่าสินอนเขาลงเกลือเขาลงบานนอน นอนเขาทำเกียร์แล้ว เพราะว่าแล้วมีแต่จกอย่างเดียว เออ นั่นแล้วเอาหน้าไปป้อแม่นุชเด้อ
ฮะ
สุดลงทุนหลายตัดว่าท่านก็มีทีมสองทีมมือฮื้อจังสีแล้วพะนะเออแต่ว่าปีนี้ภาพรวมผมคิดว่าอลังการก็ปีที่แล้วมือแรงพร้อมพิสูจน์ในผลงานดีใจน้ำเจ้าภาพผู้ว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ครับเออดีใจน้ำครับเพราะว่าพี่น้องเสด็จเมือง ผลงานปีนี้ครับผมว่าว่าชีไล่ดอกเดี๋ยวพี่น้องจังเมืองมือแรงเนาะเอาให้อุ้งอิงพ่อพี่พ่อน้อง เอออีกจักเพลงสองเพลง ครับเอาจัดไป